สปชคันที่สิบมีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบสองนาทีเช็คพอร์ตด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
นี่น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
ซี พี อาร์ ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม RMU Channel ประจำวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับวันนี้พบกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมทั้งข่าวอื่นที่น่าสนใจค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดประชุมเตรียมงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อซักซ้อมความเข้าใจแก่หน่วยงานภายในที่มีส่วนรับผิดชอบค่ะ ที่ห้องประชุม หนึ่งร้อย ที่นั่งอาคารกิจการนักศึกษา รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในการประชุมเตรียมงานพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมหาวิทยาลัยกำหนดจัดพิธีฝึกซ้อมของบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ในวันนี้จึงได้ประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจแก่ประธาน รองประธาน เลขานุการ และผู้ช่วยทุกฝ่ายในการจัดเตรียมงาน เตรียมสถานที่ อาทิ ฝ่ายฝึกซ้อม ฝ่ายปริญญาบัตร ฝ่ายขานนามบัณฑิต ฝ่ายอาคารสถานที่ เครื่องเสียง จุดประชาสัมพันธ์ ฝ่ายอาหารเครื่องดื่ม งานเลี้ยงราตรีบัณฑิต การจัดเตรียมสถานที่ถ่ายรูปของส่วนกลาง ส่วนคณะ จุดถ่ายรูปรวม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมให้รับทราบในส่วนของการบริหารจัดการในส่วนต่างๆโดยได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน เพื่อให้การจัดพิธีซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นและบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานให้สมเกียรติแก่บัณฑิตทุกคน ซึ่งจุดที่กังวลคือความพร้อมของบัณฑิตที่จะฝึกซ้อมในเรื่องของจังหวะการเดินการก้าวเดินเข้าจุดซึ่งเป็นปัญหาทุกปีเพราะบัณฑิตจะมีความตื่นเต้นยิ่งเมื่อเข้าถึงจุดรับจะเกิดอาการเกร็งอาจทำให้สะดุดได้โดยจะได้มอบให้ฝ่ายฝึกซ้อมได้ทำความเข้าใจกับบัณฑิตอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในปีนี้มีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาแยกเป็นครุศาสตร์บัณฑิต สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน วิทยาศาสตร์บัณฑิต ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สี่สิบสอง คน ศิลปศาสตร์บัณฑิต สองร้อยยี่สิบหก คน รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน รัฐศาสตร์บัณฑิต หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน นิติศาสตร์บัณฑิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน บริหารธุรกิจบัณฑิต สี่ร้อยห้าสิบสาม คน บัญชีบัณฑิต สองร้อยหกสิบแปด คน เทคโนโลยีบัณฑิต สี่สิบแปด คน และศิลปะบัณฑิต เก้า คน ซึ่งเข้ารายงานตัวสั่งจองชุดครุยวิทยาฐานะแล้วกว่า สองพันสองร้อย คน จากทั้งสิ้น สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน ส่วนมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตนั้นไม่น่าเป็นห่วง เนื่องจากมีจำนวนไม่มาก โดยกำหนดการรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในภาคเช้า ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ค่ะจากนั้นนะคะทางฝ่ายฝึกซ้อมบัณฑิตค่ะก็ได้จัดการประชุมทำความเข้าใจแก่อาจารย์ผู้ฝึกซ้อมบัณฑิตนะคะเพื่อให้ความรู้และชี้แจงแนวทางการฝึกซ้อมการเตรียมรับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ได้เป็นประธานในการชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพิธีฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในวันนี้จึงได้มีการประชุมในส่วนของฝ่ายฝึกซ้อมบัณฑิต โดยมีอาจารย์ที่ควบคุมดูแล แยกตามสาขาและจะจัดแบ่งบัณฑิตฝึกซ้อมตามกลุ่มย่อย เพื่อให้เกิดการฝึกซ้อมเป็นไปได้ด้วยดี เรียบร้อย โดยกำหนดอาจารย์ที่ควบคุมดูแลได้รับทราบเรื่องระเบียบวินัยของบัณฑิตอย่างเคร่งครัด ทั้งในเรื่องของการตรงต่อเวลา การแต่งกาย สิ่งที่สำคัญในการฝึกซ้อมคือรองเท้า ที่มีความสำคัญต่อการเดิน จึงเห็นสมควรแจ้งให้บัณฑิตทราบว่าให้ใส่รองเท้าตามที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันจริง จะได้เกิดความเคยชินในการเดิน การก้าวเข้าจังหวะ ซึ่งกำหนดการเดินคือ ซ้ายขวาชิด เข้าตามจุดที่กำหนด พร้อมทั้งฝึกใช้มือในการรับพระราชทานปริญญาบัตรให้เกิดความคล่องแคล่ว สวยงาม และมีความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในขณะนี้ฝ่ายฝึกซ้อมบัณฑิตได้ฝึกซ้อมและเตรียมนักศึกษาที่จะเป็นสตาฟในการช่วยฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้ว จึงมั่นใจได้ว่าจะช่วยให้การถ่ายทอดความรู้แก่บัณฑิตได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะมาติดตามกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะก็เป็นข่าวฝากจากศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์นะคะโดยขอเชิญผู้ที่มีอายุนะคะ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะเข้ารับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักนะคะได้ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์โดยนะคะให้บริการนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะสามารถที่จะไปใช้บริการกันได้ค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะเวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกากันเลยนะคะในการนี้ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไปยังน้องๆนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรวมทั้งสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามพร้อมทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่ของทั้งสองหน่วยงานนะคะสามารถที่จะไปใช้บริการนะคะรับวัคซีนกันได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจค่ะที่ทางทีมข่าว RMU Channel ได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันทัดดาวดวงจันทร์โชติพร้อมทั้งทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ว่ายี่สิบห้าจุดเกิดเหตุ
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา